คลิปนี้ก็จะมาตามกันต่อกับ สิบล่างครับ งวดที่แล้วก็ เข้าไปที่สามหนึ่ง สูตรนี้ถือว่าเดินดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดครับ ส่วนสิบล่างอีกชุดหนึ่งที่เป็นเป็นสิบล่างมาราธอน งวดที่แล้วก็ นี่ครับ งวดที่แล้วก็เข้าไป ที่หลักหน่วย ไม่มาหลักสิบ ตัวนี้ก็สิบล่างเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ งวดที่แล้วหลุดไป อันนี้งวดใหม่ครับ คำนวณให้เรียบร้อย ได้หก เจ็ด แปด เก้า สำหรับสิบล่างอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้คือสูตรมาราธอนครับ งวดที่แล้วหลักสิบไม่มา มาได้แค่หลักหน่วย ออกสามหนึ่ง แล้วก็มาดูสูตรตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็อีกสูตรหนึ่ง แต่ตัวนี้รู้สึกว่า หลักสิบจะมาตลอดครับ เดี๋ยวมาคำนวณกันเลยครับ ใช้ หลักสิบสองตัวล่างนะครับ ใช้เลขสาม แล้วก็ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองคือเลขหนึ่ง สองครั้ง สาม หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ เลขท้ายสามตัว หลังครับ ครั้งที่สองคือเลขสอง ก็จะได้สาม หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง นี่ครับ สาม หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง มาบวกกันครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ด บวกไปอีกสามก็เป็นศูนย์ บวกไปอีกแต้มหนึ่งก็ได้หนึ่ง นี่ครับ งวดนี้ งวดที่หนึ่งกรกฎาคมครับ หลักสิบ ล่างครับได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง นี่ครับ แล้ว หลักสิบ ล่างของมาราธอนคือได้หกเจ็ดแปดเก้า อันนี้ได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง ไม่รู้หรอกครับแต่ผมว่า เลขเจ็ดมันตรงกันอยู่ตัวหนึ่ง หรือท่านอาจจะชอบเลขอื่นก็ได้จะเป็นศูนย์ก็ได้จะเป็นหนึ่งก็ได้สำหรับสิบล่างวันนี้ นี่ครับสำหรับสิบล่าง แล้วก็ เลข หลักร้อย นี่ครับร้อยบน งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะครับ เห็นไหม ตัดออกมาสามตัวก็เข้าไปอยู่ที่เลขห้า นี่ครับ ห้าก็เลขห้ามาเนี่ย ได้ห้าศูนย์สี่ หลักร้อยนี่ก็ยังไม่พลาดเลยครับหลายงวดแล้ว นี่ครับ มาตรงนี้ก็ได้หนึ่งข้างล่าง แล้วก็ สามตัวเนี่ย ยังตัดออกมาแล้วได้เลขล่างอีกต่างหาก นี่ครับ ได้สามหนึ่งอีก และตรงนี้ก็ได้สามหนึ่งตรงนี้ผมเคยบอกไว้ว่าบางทีมันก็มาข้างบน บางทีมันก็มาข้างล่าง มาคำนวณหลักร้อยให้ก่อนครับ เผื่อมีคนอยากได้ ดูเอาไปเป็นแนวทางครับไม่ชอบก็ผ่านครับไม่เป็นไร นี่ครับ งวดที่แล้วข้างล่างออกเลยครับสามหนึ่ง ก็ได้สี่ สองบวกสี่ก็ได้หก ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า นี่ครับ เลข จะได้สองแถว วันนี้ก็ได้สองแถว เข้าไปที่สามหนึ่ง แถวของนี่ได้สี่ได้ศูนย์สี่ แล้วก็ไขว้บวกเหมือนเดิมครับ นี่ครับแปดสามอันนี้ก็เลยเก้าสี่ นี่ได้หนึ่ง อันนี้ได้สาม แล้วก็สี่นี่ครับ แล้วก็จะเอา อันนี้ครับตัดออกมาอีก สี่เจ็ด ได้หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า นี่ครับจะบวกกันแบบนี้อีกทีหนึ่ง แปดบวกห้าได้สิบสามได้สาม ได้สี่ ได้ห้า แล้วก็ได้เจ็ด นี่ครับ หลักร้อย จะได้สามสี่ห้าเจ็ด แล้วก็ตัดออกมาก็จะได้สามห้าเจ็ด นี่ครับ นี่คือหลักร้อย สามตัวนี่บางทีมันก็มาตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ย บางทีก็มาสองตัว บางทีก็มาหลักร้อยบางครั้งก็มาหลักหน่วยเหมือนกันนี่ครับ อย่างงวดที่แล้วมาหลักหน่วยล่าง นี่ได้สามหนึ่งนี่ได้ห้าศูนย์สี่ และไอ้ตัวนี้ งวดใหม่ครับวันที่หนึ่ง เดือนเจ็ดได้สามห้าเจ็ดครับหลักร้อย มาดู ครับนี่ครับ คลิปนี้ก็เอา สิบล่างกับ หลักร้อยบนมาฝากให้นี่ครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ